สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับเอา ก็อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัต เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็พามาขาย เจ้าโคมัสุ เอ๊ะรุ่นไหนเดี๋ยวไปถามดูเจ้าของก่อน <laughs> โคมัสุรุ่นอะไรนะ
พี ซี สามสิบขีดหกครับ
สามสิบขีดหก
สามสิบขีดหกอาร์มยาว
อ๋อ
ขึ้นห้าคิวได้
ขึ้นรถดำห้าคิวได้
เวียงขึ้นห้าคิวได้
เวียงขึ้นห้าคิวได้
ได้
โอ้นี่ครับ วันนี้ก็ เจ้าของให้มาขายให้ครับรีวิวให้ เดี๋ยวมาดูการทำงานกันเลยท่านผู้ชม ว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนครับ อู้ เสียงไหม มีใบมีดดันด้วย ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม โอ้ เมือง แจ๋ว อู้ อู้สภาพไหม เอา โอ้ อะลองขุดดูหน่อยลองขุดดูหน่อย โอ้เสียงเครื่องไหม เดี๋ยวผมต้องมาอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันจะดูชัดหน่อยครับ แสงมันจะมาทางนี้ โอ้เหมาะมากเลยอาร์มยาวไหม โอ้ โอ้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 ย เออถอยมามาตกหลุมวัวนี่ เกือบล้ม โอ้อาร์มไหม แจ๋วเลยครับอาร์มพิเศษครับท่านผู้ชมครับ ใครที่หาเอาไว้ไปขุดงานสวนนะครับ ไว้ ตัก ปรับสวนตัวเองนะครับสวนห้าหกไร่นี่ไว้ไปขุดร่องขุดคลองได้นะครับ เอาราคาก็ไม่แพงครับตัวนี้ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทครับ อ่ะ สำหรับท่านผู้ชม ท่านใดที่เห็นแล้วก็ มองหาแมคโครเล็กๆไปไว้ ใช้หน้างาน หรือว่าไว้ขุดหลุมตอหม้อครับ นี่ครับ แนะนำเลย ราคาไม่สูงครับหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท เอาเห็นแล้วก็ รีบโทรครับรีบมาดูได้ นี่ น้ำมันวันละสี่ร้อย รับงานก็ รับงานวันละสี่พันครับ สบายสบาย อยากดูรถสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรผมครับ ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด นะครับ เสียตินครับ หรือว่าท่านใดที่อยากจะให้ไปรีวิวขายรถแมคโครขายรถดัมรถสิบล้อให้ก็โทรมาได้เลยครับ จัดให้ครับเดี๋ยวจัดให้ ก็ สำหรับท่านใดที่มาดูแล้วก็ ดูแล้วก็ตกลงราคากันได้ก็ ยังไงก็อย่าลืมนะครับค่าแนะนำด้วยนะครับ เขาเรียกว่าหรือว่าค่าคอม ค่าคอมหนึ่งหมื่นบาทครับ จบเท่าไหร่ก็ แล้วแต่คุยกับเจ้าของได้ครับ นี่ เดี๋ยวมาดูเครื่องหน่อย โอ้เครื่องไหมยังสะอาดดีเลยไหม โอ้ สภาพเก่านอกเลย เก่านอกเก่านอก ผมว่าซ่อมง่ายนะรุ่นนี้ เออ
ดึง slope ฮะดึง slope
ดึง slope ดึง slope เดี๋ยวมาดูการดึง slope หน่อย นี่ดึง slope ให้ดูเลยครับ โอ้ ไหนลองขับดูหน่อยดิ เดี๋ยวให้เจ้าของรถถือกล้องให้ก่อน ผมจะลองขับดูหน่อย
ครับให้เสียตินลองครับ
โอ้ เดี๋ยว
เสียตินลองเองครับ
เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหล
ตัวนี้จะเป็น พี ซี หกสิบ
สวัสดีครับ
ขีดหกครับ เป็นเครื่อง สาม ดี แปดสี่ ความร้อนแก้หายครับความร้อนเป็นมอเลอร์มอเล่เล็กแล้วครับ รถไม่ได้ล้างครับรถใช้งาน
ได้ครับ
อันนี้จะเป็น
ครับโทรหาเอเลย
ไม่ได้ล้างครับรถ
ผมไม่ได้อยู่บ้านผมอยู่ข้างนอก
รถใช้งาน
ครับครับ เร่งตรงไหนตรงนี้บอก
ไหนตรงนั้นตรงนั้น
อันนี้อะไร
ไม่ไม่ตรงนี้
นี่อะไร นี่เร่งวะ
ไหนคันนี้ เดี๋ยวไปด้าน
อ๋อ
อันนี้จะเป็นเนี่ย เนี่ย
อ๋อสวิตช์อยู่นี่
เอออะไร เป็นอาร์มยาวนะครับรุ่นนี้ สามารถ
เออ
ใส่
เออ
เวียงใส่
เออ
รถดำห้าคิวได้ครับ
อยู่นี่อยู่บุรีรัมย์
เป็นอาร์มพิเศษอาร์มยาว
ไปที่ไหน ไปที่ไหน ยังไม่รู้เลยว่าจะให้เท่าไหร่ไง อ่ายังไม่ถูกเลยมีมีโทรให้เขาอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่แจ้งเด้อเดี๋ยวพี่กลับโทรลองดูก่อน
เป็นน้ำยาวครับ มาดขุด วางท่อวางงานประปางาน ทำได้หมดครับ ไอเสียตินลองครับ
โอ้เร็วมากเลยครับ
นี่ครับ
ยอดยอดเลยอ่ะ
จวดจวดแหละเสียตินว่ายจวดครับ
โอ้
<laughs>
ยอดเลย
ขนาดยังไม่เข้ามือครับเสียตินว่ายังจวดเลย
เพิ่งขับใหม่เลยนะดูอ่ะดูแล้วได้อ่ะ
เออ เออ
นี
เออ่ เออ
ไว้แต่งงานสวนครับ
เออ
แต่งสวน โคตรเร็วเนี่ย
อืม
ยอดเลยนะ โอ้ แจ๋วมากแจ๋วมาก โอ้
ตินกำลังลองครับ
เปลี่ยนทางก่อนเปลี่ยนทาง
ทางครับทางทางครับ
นี
ทำทำทางขึ้นครับวิ่งปากบ่อครับ
่ เปลี่ยนทางก่อน แล้ว โอ้ โอ้แรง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  สุดยอดเลยครับ
เอาโชว์ตัวเดินหน่อยโชว์ตัวเดินหน่อย
นี่มันสูงเกินไปครับแต่งทางใหม่
แต่งทางก่อนครับ
โอ้แรงดิ โอ้เดินแรงมากเลย
ตัวเดินครับดูตัวเดินครับ
โอ้ อ๋อนี่ยกล้อไม่ได้หรอ ยกได้ไหม อ๋อระวังสุดพอดีใช่ไหม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ครับดีมากเลยอ่ะ สุดยอดเลยครับ เข้ามือผมเลยไหม นี่ ดูเครื่อง
มีข้างพี่
ฮะ โอ้ ดูเครื่องครับ โคมาสุบ่
ทุ่มสุ
โคมาสุเจแปน
สามดีแปดสี่
โอ้ยังสวยมากเลยไหมเดิมๆดีมากเลย
อันนี้ก็มีโชคมีอะไร
ตัวดงตัวเดินอะไรแรงนี่หมดเนาะ ดูดูช่วงล่างหน่อย โอ้ ช่วงล่าง sprocket เต็มครับ sprocket เต็มโซ่เต็มนี่นี่นี่เห็นไหมบูทยังกลมเดี้ยอยู่เลยดิ เอวรวมไหม
ไม่รวมครับ
เอวไม่รวมครับ
เดี๋ยวแน่น
เอวแน่น เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อยอ๋อแสดงว่าจอดนานบ่ ฮะ
ไหน
เนี่ย ไม่ค่อยได้ทำงานหรอเนาะ
ค่อยได้ทำงานเอาแต่รถใหญ่ทำงานเหรอ
อืม นี่ไง sprocket เต็มครับยังสวยอยู่โอ้โซ่ใหม่ดิ
โซ่อัดบุสลักใหม่
โซ่อัดบูทมาใหม่
เอาแต่รถยี่ทำงานกันนี่ก็จอดไว้
โอ้ยมันขับดีมากเลยเนี่ยใครที่หารถไว้ใช้ในไซต์งานครับ แนะนำเลยครับ ราคาไม่สูงเท่าไหร่ โอ้ดูอะ สภาพไหมเก่านอกเลยไหม สภาพเดิมๆดีมากเลย นี่คันเร่ง อันนี้อะไร
วันก่อนก็ติดหุ้น ปลูกต้นไม้
อ๋ออันนี้เอาไว้สวิง
อะไร เนี่ย
อ๋อสวิงอันนี้ได้ด้วย
ไว้ขุด ท่อท่อประปาไง
เอาไว้ขุดท่อประปา
ที่ริมริมกำแพงอ่ะ
อ๋อสวิงเก้าสิบองศา
ไอ้ริมกำแพง
เออ ใช้ได้ครับท่านผู้ชมครับใช้ได้ดูอ่ะ สวิงเก้าสิบองศาได้นี่ นี่ โอ้ยังถือว่าสวยมากเลยครับเอา ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็รีบ อ่ารีบโทรสอบถามนะครับใครหารถเอาไว้ ขุดสวนขุดอะไรครับเนี่ย แนะนำเลยครับ ราคาไม่แรงครับหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทเอา สนใจก็โทรมาสอบถามผมได้ครับ เบอร์โทรศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ดนะครับ มันได้เปรียบไอ้ตรงนี้เนาะ
นี่แหละ
ตรงอาร์มยาวเนี่ย
ทางยาวเลย
มันได้เปรียบมากเลยมันดึง
ดึงได้งาน
ปกติมันสั้นขนาดนี้ไม่ใช่เหรอ
สั้นแค่นี้
นี่
นั่นแหละแค่นี้แหละ
เนาะ
นี่ ประมาณนี้แหละ
เออประมาณนี้เอง
แค่นี้แหละ
นี่มันได้อาร์มยาวดิ โอ้เจ๋วเลยเจ๋วเลย
ห้าคิวอ่ะสบายเลยขึ้นห้าคิว
ห้าคิว ขึ้นห้าคิวนี่ตัก
ตักใส่ดำห้าคิวน่ะดำสูงอ่ะ
ยืนอยู่ข้างล่างเนี่ยนะ
ยื่นข้างล่างน่ะ
อ๋อ
ยื่นข้างล่างตักใส่ดำห้าคิว
เจ๋วเลยครับ
ดำใหญ่อ่ะ
ไหนแล้วปิดปิดฝากระโปรงนี่ดูหน่อยสิ
ล่าง
อ๋อมันต้องใช้น็อตป่ะ
ใช้น็อต
โอ้ น่าซื้อไปไว้บ้านนี่นี่แบบนี้นี่ สภาพนี่ไหม เงินแสนแปดไหมเอาไปทำงานหาเงินได้เยอะเลยนี่ ซื้อมาไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนี่เนาะ
ไม่ได้ใช้ก็ซื้อมา ก็ซื้อคันใหญ่มาไง
อ๋อ
อันนี้ไว้แต่งานกระจุกกระจิก
งานกระจุกจิกนี่เล็กน้อยเนาะ
นั่นแหละไม่ค่อยได้ใช้เอาแต่ร้อยยี่ทำงาน
อืม
ไอ้ก็จอดไว้
แจ๋วเลยแจ๋วเลยครับ เอา เดี๋ยวจะพาไปดูเทรลเลอร์อีกคันหนึ่งแล้วกัน ดับเครื่องตรงไหนนี่ สนใจก็รีบโทรมาเลยครับ ห้ามพลาดห้ามพลาด สภาพดีครับคันนี้ นี่เป็นเจ้าของครับอายุยี่สิบหกปี ยังไม่มีเมียด้วยนี่ บ้านนี่นู่นพ่อนี่เป็นกำนันครับ พ่อตอนนี้นี่เป็นกำนันหมู่บ้านเลยนะนี่ กำนันตำบล เป็นธรรมดาด้วยนี่ เออ โอ้ยมันได้ตรงอาร์มพิเศษนี่แหละ มันเจ๋วเลยไหม มันได้เปรียบไอ้ตรงอาร์มพิเศษนี่แหละ ที่น่าซื้อมากเลย เอาเร่งแค่นี้บ่ เร่งแค่นี้บ่ เวลาทำงานเร่งแค่นี้บ่ อ๋อ โอ้ นี่ แจ๋วเลย ชอบแต่ช่วงล่างตัวเดินเนี่ยแรงดีมากเลย ใครทำสวนห้าหกไร่นี่ซื้อไปจอดทิ้งไว้ในสวนได้เลยครับ เติมน้ำมันวันละสี่ร้อย ทำงานไปเถอะ โอ้ ถือว่าไม่ช้าเท่าไหร่นะนี่ เอาปิดทางปิดทาง นี่ โอเคครับ เอาใครอยากมาดูรถก็โทรมาติดต่อได้เลยครับ เบอร์โทรที่ผมให้ไว้นั่นแหละ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเทรลเลอร์ด้วย เอ่อเขาให้รีวิวเทรลเลอร์ขายให้ด้วยครับ เป็นเทรลเลอร์หัวยาวครับ ราคาไม่แรง ราคาไม่ถึงสองแสนครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันครับ สวัสดีครับผม